รถให้มันติดให้ก่อนโอ้ยเดี๋ยวมันเส้นขนาด
อ๋อ เกาเบิ้งเกาเบิ้งครับถ่ายรูปอยู่ เกาเกา
เส้นขนาดเลย เส้นขนาด
ลูกพ่อได้ครับสองตัวนี่
เค เอฟ สามหนึ่ง
พี เอฟ สามหนึ่ง ตัวไหนเป็นลูกอันแม่เรือนลอยครับ
ตัวนี้เป็นลูกแม่เลือดลอยนี่เซอรี่ แม่เซอรี่มาจากนครปฐม
แม่เชอรี่
เตาเรือฟาร์ม ตัวนี้
เบิ่งถ่ายมันเด้อครับอันนี้
เป็นเอฟหนึ่ง
เบิ่งถ่ายมันเด้อครับสองตัวนี่
แต่แต่ตามจริงมันเป็นเลือดลอยนะแต่ใบมันหาย ใบมันหายก็เลยจด
อืม
เอฟ หนึ่งไปเลย
จดใหม่เริ่มใหม่
จดใหม่เลยเดินใหม่เลยเพราะว่าหูอยู่ว่าเงาลอย
เลือดสูงอยู่แล้ว เลือดลอยแล้ว
เลือดลอยแต่ว่าเขาไม่จดเอฟ
เฮ็ดใบ
หนึ่งเลย
นี่ครับ
เพราะว่าใบมันหายมันหลงกัน
เค เอฟ สามหนึ่งทั้งสอง
ใบมันหายก็เลยจดเป็น เอฟ หนึ่งตามจริงมันจะเป็นลอยลอย
ตามจริงมันเป็นเลือดลอยเฮ็ดใบหาย
ใบมันหลงกันมันบ่ทับ
ฟาร์มมาแต่เต่าเรือฟาร์มบ่ครับ
เตาเรือฟ้าแม่เขาวินกเตอร์แมงน้ำ
โอ้
แม่วินกเตอร์แมงน้ำ
แม่มันก็หกแสนเท่าไหร่ครับซื้อมา
หกแสนส่วน
หกแสนถ้วน
แม่ตัวนี้สองแสนสามนี่ตัวนี้
ติด ติดมานี่น้ำเขาเลยบ่ครับในท้อง
บอมันสมเอาอยู่นี่ต้น
เฮ็ดใบหาย
ต้นติดมาน่ะมันเสียมัน โสอุบัติเหตุมันเคลื่อนง่ายไกล
โอ้
แปดเดือนง่ายมากมันก็เลยเป็น ตายข้าท้อง เล็บขีด
โอ้ งามเนาะสามหนึ่งเนาะ
มาในตัวนั้นก็ผสมสามยังไงกัน
มักเหนือนังเอาสามหนึ่ง
ตามจริงมันเสียนี่แล้ว ตามจริงมัน
จักเดือนจักเดือนนี่ครับ
ฮะ
จักเดือน
ตอนนี้ในอันวันที่เก้านี่ได้แปดเดือนตัวนี้ ได้ เจ็ดเดือนวันที่ห้า
โอ้ครับครับเอา
มันหวงเจ้าของ มันอยากให้เจ้าของสนใจมัน
เป็นครูเลย
มันอัน มันอยากให้อัน สนใจมัน
<laughs> มันมักเก่า
มันหวงเจ้าของ มันหวงเจ้าของ
ตีเบอร์เองเลย
แม่น ไม่ได้ยากเลย
<laughs> บ่ได้ยากเลยเฮ็ดเหล็กมาแล้ว
ตอนนี้เพิ่นซื้อมาอยู่เบียนพันสอง
อืมเอางามงามครับ
ของ